นายกสมาคมกีฬานำทีมบริหารแจงความพร้อมสนามก่อนแข่งขันจันท์เกมส์ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี นายธวัชชัยนามสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคมได้ละงอพื้นที่ตรวจความพร้อมของสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นสนามที่จะใช้ในพิธีเปิดและปิดการแข่งขันกรีฑาในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันท์เกมส์ที่หลายฝ่ายมีความกังวลว่าจะแล้วเสร็จทันการแข่งขันนอ ซึ่งจะมีพิธีเปิดในวันที่ 9 ธันวาคม 2567 นี้หรือไม่ โดยนายกสมาคมกล่าว จากการสำรวจสภาพสนามในขณะนี้แล้วเสร็จกว่า 97% เหลือการเก็บรายละเอียดเพียงเล็กน้อย โดยทางสมาคมกรีฑาประเทศไทย จะลงมาตรวจรับสนามในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นี้ก็อยากจะขอเชิญชวนชาวจันทบุรีมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างหน้าประวัติศาสตร์ เข้ามาชมพิธีเปิดการแข่งขันครั้งนี้ให้มากๆ ส่วนทางด้านนักกีฬาถึงแม้จันทบุรี จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้แต่ไม่ได้คาดหวังในเรื่องเหรียญรางวัลแต่สิ่งสำคัญของจันทบุรี ในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้คือมิตรภาพเหนือชัยชนะ
ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ท่านรองผู้ว่าทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านธวัชชัยนามสมุทรที่เป็นแม่งานหลักในเรื่องของการช่วยดูแลหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็เหนืออื่นใดต้องขอบคุณพี่โจ้นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีท่านธนพลกิจการพร้อมทั้งทีมสภาแล้วก็ผู้บริหารของจังหวัดทุกระดับที่ให้ความกรุณาเมตตาในเรื่องของการร่วมมือกันเรื่องงานกีฬาแห่งชาติของจังหวัดจันทบุรีครั้งนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอบจ.นั้นเนี่ยที่ดูแลเรื่องงบประมาณในการก่อสร้างสนามกีฬารูปแบบใหม่แห่งนี้นะครับก็ต้องยืนยันนะครับว่าหลายคนสอบถามมาเยอะและหลายคนก็กำลังจะจิ้มเข้ามาเยอะนะครับก็ต้องบอกว่าสนามกีฬาวันนี้เสร็จไปกว่า 97% นะครับเสร็จไปกว่า 97% แล้วนะครับเหลือการเก็บรายละเอียดการทำความสะอาดนะครับแล้วก็การดูรูปแบบการขัดละเอียดอีกนิดเดียวนะครับ 97% ละวันที่ 30 พฤศจิกายนเนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่จะมาสอบสนามแล้วก็จะมาตรวจสอบสนามในเรื่องของมาตรฐานเรื่องอะไรต่างๆแต่มาตรฐานเนี่ยผ่านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาต้องมาเพื่อเป็นในเรื่องของการตรวจสอบนะครับที่เป็นกิจจลักษณะก็ขอยืนยันนะครับว่าสนามกีฬาของเราพร้อมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอัศจรรย์ด้านหลังสวยงามมากนะครับเป็นงบประมาณที่อบจ.
เพิ่งสร้างเสร็จนะครับแล้วก็ได้ทดลองการใช้งานในการแข่งขันฟุตบอลไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาเราเปิดกว้างครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมนะครับในการมานั่งชมพิธีเปิดจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้นะครับอัศจรรย์ที่ด้านหลังที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับความพร้อมนะครับบรรจุ 2,000 กว่าที่นั่งนะครับก็บอกว่าพร้อมที่จะใช้งานแล้วก็สวยงามครับอยู่ด้านหลังข้างบนเนี่ยมองข้างล่างลงมาโอ้โหสวยงามมากนะครับ ครับสนามทั่วไปที่เราอยู่ด้านนอกเนี่ยกว่า 90% แล้วครับเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่เก็บรายละเอียดอย่างเดียวนะครับเก็บครับส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเราต้องบอกกันตรงๆว่าส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเรื่องภายในเนี่ยเราต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการแข่งขันถ้าเป็นส่วนขององค์ประกอบปัจจัยภายนอกเนี่ยเราก็อาจจะต้องให้จัดแต่งภูมิทัศน์ให้เราหน่อยอันนี้ก็ต้องบอกความเป็นจริงแต่ว่าทุกอย่างภาพรวมเนี่ยเรากว่า 90% แล้วนะครับเราจัดสถานที่ให้อย่างดีตามสมควรครับต้องบอกกันตามความเป็นจริงเรา จัดงานแข่งขันครั้งนี้ใน วงการกีฬาก็คือมิตรภาพเหนือชัยชนะนะครับอีกอันหนึ่งก็คือมาจันทบุรีเหมือนท่านมาบ้านของตัวเองนะครับมาจันทบุรีเหมือนท่านมาเยี่ยมญาติที่บ้านท่านเองก็คือความเป็นมิตรภาพความอบอุ่นความเป็นกันเองนะครับแล้วก็ยืนยันครับว่าท่านผู้ว่าได้ย้ำเรื่องนี้แล้วแล้วก็ในส่วนของสมาคมการท่องเที่ยวเองก็ย้ำเรื่องนี้ว่าอาหารการกินจะเป็นเหมือนปกติที่เราได้อยู่ร่วมกันของคนจันทร์ก็คือไม่ได้มีการขึ้นราคาหรือว่าอัพราคาขึ้นแต่อย่างใดนะครับเราหวังว่าเราจะเป็นเจ้าภาพที่ดีครับเรา มองว่าการแข่งขันเป็นเพียงองค์ประกอบของเจ้าภาพแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการต้อนรับมิตรภาพเหนือชัยชนะเราหวังแค่นี้